สวัสดีครับสวัสดีครับสาวสวย สวัสดีครับน้องเอ๋น้อง เอ้ยไม่ใช่ ลืมไป สวัสดีน้องก้อย มาเข้าคลิปป๋ามดซะหน่อยสิ โอ้รู้สึกรักกันมากเลยนะเนี่ย จ๋า กี่ปีแล้วจ๊ะแฟนคลับ เอฟ ซี เลยใช่ไหม อ๋อพี่สาว เหรอโอ้ยเนี่ยนะรู้สึกว่า เหรอ อ๋อ ตอนนี้ ตอนนี้น้องเขา มาไกลแล้ว ดังมากสาวน้อยเออดังมาก ดังมากเขาดังมากตอนนี้แล้วเขาน่ารักด้วย เขาเป็นคนน่ารัก ไม่น่าน่าเชื่อเลยว่าเขาหน้าตาสวยๆจะเป็นคนน่ารักเพราะว่าเขานิสัยดี เออจริงๆอ่าจริงๆน้องก้อยถ้าได้ถ้าได้ได้กินข้าวด้วยกันเมื่อไหร่โอ้สนุกน่าดูโอเคนะน้องก้อยนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้เยอะตลอด สวัสดีจ้า โอ้ทุกวันเลยแม่เอกโบ้ สวัสดีครับ จ้า สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับ โอ้โห
สวัสดีครับ ช่องป๋ามด
ครับผมสวัสดีไปปล้นธนาไม่ครับผม
อยู่ยาวลำเพลิน Official ครับ
สุดยอดเลยโอ้โห
สวัสดีครับ
ถามจริง พลพลากรไปปล้นธนาคารมาเหรอ
<laughs> ไปพ่นไปปล้นก่อนที่จะมานี่แหละครับ
<laughs> เหรอถึงว่ามันจะเยอะจัง
<laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่น
<laughs> โอ้สุดยอดเลยวันนี้
ครับ
บ้านฮักเกาหลี
มาจากเกาหลีครับมาจากเกาหลีเพราะว่า
โอ้ อ่าเพราะว่าอะไร
ผมหน้าตาเหมือนเกาหลีครับ
เออ หล่อด้วยดิ เออ
<laughs>
หล่อด้วยดิ
ครับ
โอเค
คุณครับของแท้ของคุณครับ
โอเคครับผม อ่ะวรชัย ถามจริงเถอะ
สวัสดีครับ
ไปปล้นธนาคารธนาคารไหนมาเนี่ย
ฮะ
ไปปล้นธนาคารมาหรือเปล่าเนี่ย
ปล้นธนาคารเดี๋ยวไปเขาไปถ่ายรูป
มาฮะโอ้โหไปปล้นไป
ไปถ่ายรูปก่อนไหม
ไปปล้นธนาคารมาหรือเปล่าเนี่ย
ไปไปถ่ายรูปกันพูดมา
มันยังเจียง
โอ้โหมันสุดยอดจริงๆเนี่ยพระเอกตัวจริง
ครับนานๆครั้งนานๆทีได้มาขึ้นเวทีใหญ่ครับ
เหรอ เหรอเออก็แฟนคลับ เอฟ ซี
มาไรวันนี้นะครับผมขอบคุณเจ๊ใหญ่ใจงามนะครับเจ๊ใหญ่ใจดีนะครับผมเจ๊ชัยนะครับเจ๊ชัย
เจ๊ชัย เจ๊ชัย เจ๊ชัยแล้วก็เจ๊อะไร
แล้วก็เจ๊อะไรอีกไม่ใช่ป้าป่ะ
เจนีเจนีแม่นีแม่นี
แม่นีขอนแก่นครับแม่นีขอนแก่นนะครับ
แม่นีขอนแก่น อ่าแม่นีขอนแก่น
ขอบคุณแม่นีหลายๆครับผม แล้วก็แม่
แล้วก็แม่ชวีวัน
ชวีวันนะครับ
แม่ชวีวัน
คุณแม่ชวีวันนะครับขอบคุณกำลังใจนะครับ
อ๋อก็เนี่ยพระเอกตัวจริงสวัสดี
อยู่ที่หัว
นะผัวก็
อันนี้ของพี่สาวบุรีรัมย์ครับผม
พี่สาวกำลังใจบุรีรัมย์
กำลังใจจากพี่สาวบุรีรัมย์นะครับ
บุญวาสนาดี
อันนี้ก็ พี่สาวบุรีรัมย์เหมือนเดิมนะครับเหมือนกันนะครับ
อบุรีรัมย์บรชัยโอเค
อันนี้ฝากผ่านน้องฝ้ายมา
โอเค
แดงไห่พี่ต้นพันหนึ่งไห่น้องฝ้ายพันหนึ่งนะครับ
โอเค
ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณกำลังใจทุกท่านเลยขอบคุณกำลังใจจากพี่จากน้องจาก
ครับผมโอเค
เอฟ ซี ทุกคนนะครับ
ครับผม ครับผม สุดยอด
แล้วไปถ่ายรูปเก็บถ่ายรูป
เอาเลยตามสบายวรชัยโอเคสวัสดีครับ
อันนี้ก็แม่ฮักนะครับ ผมไหมามันมันสะสมมาหลายมือครับ มันมันก็เล่น
คล้ายๆว่าคล้ายๆว่าท้องผูก
ครับ
ท้องผูกไม่ได้เข้าห้องน้ำหลายวัน
ครับหิวหนักครับ
พอมาเข้าห้องน้ำทีนึงก็เต็มคออาญะเลย
เต็มไปหมด
อันนี้ก็แม่ฮักเกาหลีครับ
ทุกคน happy สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับผม นี่ครับหลังเวทีครับผม หลังเวที สาวน้อยเพชรบ้านแพง ของเรา เลิกแล้วครับผมแฟนคลับ เอฟ ซี ครับผม เลิกแล้ว สวัสดีครับ
ไปหาแม่มา
แม่อยู่อย่างไหนจ๊ะ
แม่พี่วิทแม่ฮักที่บ้านฮักพี่วิทยา
อ๋อมาเหรอ
ไปไหว้แม่เมื่อกี้แม่จะกลับแล้ว
เหรอ
แม่ฮัก
แม่ครับ
แม่ฮักเอ่อบ้านพี่วิทยาตอนไปไปกินข้าวตอนกลางวันนั่นแหละ
เหรอ
แม่เราก็เลยสิเมื่อแล้วก็เลยไปหาเรา
เหรอ
เพราะว่าตอนแรกเรามาอยู่แต่บ่ได้ไปหาเราฝ่าวแต่งตัวยานบ่มีเวลา
ครับ ครับผม ก็โอเค เหนื่อยไหมคะ
ฮะ
เหนื่อยไหม
นิดหน่อยจ้ะเจ็บตีนซื่อๆตีนมันสะเดง
อืม เหรอโอเคนะพักผ่อนพักผ่อน
น้องพ้นน้องพ้น น้องชูเดี๋ยวหอบเอาพี่น้อง
หอบหางอ่ะ
เออหอบหางอ่ะ หอบหางเออน้องชูเดี๋ยวหอบหาง
หอบหางเนี่ยก็ได้หอบ
อยู่นี่ก็หอบอยู่นี่เต็มไม้เต็มมือ
ห้าหมื่นบาทนะครับพลากร
อ่ะแม่ติ๋มมาลัยมันหมานไหม
มามาครับ
อืม
นี่มือหนึ่งอยู่ด้วยกันนั่นที่งานรถแห่ครับงานนั่นวงใหญ่อยู่หมู่เดียวกันวันที่สิบเก้าสตึกใช่ไหมครับ
อ๋อ
แม่นครับสิบเก้าสตึกบุรีรัมย์
ผู้ใดก็หลังไง
คุณอาเจ๊ใช่
เดี๋ยวผู้ใดหลังไงก่อน
ปกติใช่
วรชัย
นี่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 
ใส่กล่องเล่า
นี่นี่ปากนี่แหละปากเจ๊ใช่นี่บ้านหลังไง
วรชัยคะ
ไลฟ์สดเราอยู่ไหน
เด้อ
พูนรถไฟ
เดี๋ยวจะฟ้าแป๊บนึง
แล้วเอาเพชรมี
โอ้ยพี่น้อง
เออเออ
บ่รู้ว่าสิมีมือนี้คือเพิ่นบอ
เนี่ย ไหนของน้องสุโชว์หน่อยดิน้องสุ
เนี่ยเต็มข้อนี่ไง
น้องสุโชว์หน่อยดิ
เต็มไม้เต็มข้ออยู่สะอ่อนเพิ่นหลายนะคะจังใดน้องสู่สายใยก็
อ๋อไม่เป็นไรนี่หน่อยเอง ยังได้
ถึงจะ อ่าบ่ได้มาบ่ค่อยได้มาคุกคีน้ำอาย แต่ว่าก็ฝากแฟนคลับของพี่วรชัยด้วยนะคะ พี่น้องเด้
เออ
อ
เนี่ย
จังใดก็อยากได้น้ำเพิ่นอยู่เด้อนี่เนาะยืมจะเข้าแน่
นี่
สี่มือเสียมือ
คุณอ่ะเปิดเบิ่งด้วยอันนี้เจ๊ชัยอันนี้แม่นีขอนแก่น
สวัสดีน้องจิน
แม่ชวีวัน พี่สาวบุรีรัมย์
เรื่องไง
สวัสดีทุกช่องค่ะ
มาอีกแล้ว
สวัสดีช่องแม่ติ๋มฝากแม่ติ๋มฝากพี่เข็ม
ครับ
ฝากช่องน้องจิน ฝากผู้ใดอีกฝากช่องพี่ชัย
ขอบคุณน้องวีด้วยสำหรับเข็มกมลชัย
นั่นเห็นไหมพี่วีอีกแล้ว
ขอบคุณด้วยขอบคุณด้วย
ป๊าป๊าขอหัวให้หนูหน่อย วันนั้นพี่เข็ม พี่เข็ม
ครับ
วันนั้นน่ะ พี่วิเขาทำช่อดอกไม้มาให้
อ่าอ่าอ่า
พี่วิ
โอ้
มันคลองบ่เขา
ของบ่เขา
มันบ่เขา
ตะลิตนครับ
มันคลองบ่เขา
เอาเอาไว้ยังก่อนเมื่อกี้
วันนั้นพี่วิเขาทำอะไรไอ้ช่อดอกไม้มาเซอร์ไพรส์
ชอบ อ่า
ครั้งแรกในชีวิตหนูเลยที่หนูได้มาลัยครั้งแรกที่เป็นช่อดอกไม้
โอ
สวยมากๆ
้
ตอนนี้หนูยังไม่แกะเลยนะคะ พี่วิ หนูเก็บไว้บนหัวเตียงหนูไว้บูชา
บ่กล้าเกะบ่กล้าแกะแม่เพิ่นเฮ็ดจังซั่นเนาะบ่กล้าแกะ
ก็กล้าแกะมันงามหลายนะคะ ขอบคุณสำหรับพี่ด้วยนะคะ
ขอขอบารมีขอขอบารมีอายเพิ่นล่ะครับ ไปน้ำอายเพิ่นดูๆก็ได้
ไอ้ล้นใช่บ่ อันนี้แม่
อันค้นขาอายรถใส่แม่มื้อนั้นลักค้นขาเราไปต้มกินแม่มื้อนั้น
รักคนขาสิได้ไปรักที่ดอกก็แค่หมาเพิ่น อดอัวน้ำกระเจ้าไปเบิด ฉันเพิ่นสะอ่อนพระเจ้าได้อดอัวน้ำกระเจ้า
ได้เบิ่งนำแน่นี่ เบิ่งนำแน่นี่ผู้ใดนี่
ครับโอ้ย
พี่สาวยูซ
ลักลักค้นขาอายไปต้มกินซื่อๆมื้อนั้น
ี
รักคนขา
ลักค้นขาอายวละใส่ไปต้มกิน
พี่ว
อันีนี้แค่รักคนขามันบอก
เมียนครับลักค้นขา
ถ้ารักขาขาหนึ่งไปนี่ต้องได้หลายกว่านี้แมันบอก
ที่บ่ได้หลายก็เล่าบุญบ่บัดนี้
ครับ
พี่น้องไปจากบ้าน
อ่าฝากช่องหน่อยจบแล้วจบคลิปแล้ว
อาจบและบอค่ะพี่น้องมืออื่นน้ำไปนะคะ
จบแม่ <laughs>
อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอ
อ่า
ศิลาลาดนะคะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ศิลาลาดพรุ่งนี้กับวันนี้ล่ะ เพราะว่ามันตีสี่แล้วมันเป็นมือใหม่แล้วนะคะ
ครับผม ครับผม
กับพี่น้องทั้งศรีสะเกษก็อย่าลืมไปให้กำลั แรงใจกับพวกเราทีมงานสาวหน่อยได้นะคะ ที่อำเภอศิริราชเนาะ
ครับ
อ่าจังหวัดศรีสะเกษพ้อกันนะพี่น้องเด้อนะคะโดนๆพ้อกันเทื่อนึงนะคะ
ครับผม ครับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ